มาต่อ EP 2 ค่ะ ล่าสุดรายการโหนกระแสวันที่ 20 ธันวา พี่หนุ่มกรรชัยได้เชิญคู่กรณีมาสัมภาษณ์ เรื่องดราม่ากระเป๋า แอร์เมส คอนสแตนต์ 24 ราคาเกือบครึ่งล้าน มีน้องชมพู่จิดาภาเจ้าของกระเป๋า มาพร้อมกับทนายเกิดผลแก้วเกิดเผชิญหน้าคุณทีน่าหรือสรพงษ์แม่ค้าคู่กรณี และยังมีครูเจี๊ยบครูพิษจากสถาบันตรวจกระเป๋าครูเอสจากสถาบันแคสเฟกแบรนด์เนมมาชี้แจงเรื่องประเด็นดราม่าด้วย ด้านคุณทีน่ายอมเปลี่ยนชื่อเป็นมงคลศักดิ์แต่ไม่ยอมจ่ายเงิน 2 ล้าน กรณีที่พูดท้าทายในไลฟ์สดว่าถ้ากระเป๋าแท้จะจ่ายเงิน 2 ล้าน แถมเลิกเป็นกระเทย และจะเปลี่ยนชื่อเป็นสรพงษ์แต่ต่อมาขอเปลี่ยนชื่อเป็นมงคลศักดิ์ชื่อเดิมที่แม่ตั้งให้แทน ตนอ้างว่าเป็นการพูดเล่นๆตามภาษาสาวสองเหมือนเป็นการพูดกับเพื่อน พูดด้วยความคะนองปาก พูดให้ดูเฮฮาเน้นเอาสนุกสนานอีกทั้งคู่กรณีก็ไม่ได้รับคำท้าจากประโยคที่ตนพูด เพราะตนมองว่าเรื่องที่พูดเป็นแค่การพนัน โดยอีกฝ่ายไม่ได้ตอบรับคำท้าว่าจะเล่นด้วยหรือไม่ ประเด็นที่ว่าบอกว่าจะเลิกเป็นกระเทยก็ไม่สามารถทำได้เพราะเป็นเพศสภาพ ทางฝ่ายคุณจิดาภาหรือน้องชมพู่ไม่ยอมจะฟ้องเรียกเงิน 2 ล้านตามคำมั่นที่ให้ไว้ จะขอรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น ยืนยันจะฟ้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ค่ะ คือมีการโชว์หลักฐานผลตรวจกระเป๋าจากสถาบันที่มีการรับรองเรียบร้อยแล้ว ทั้งจากของไทย 1 และสถาบันที่อเมริกา 2 ผลออกมาตรงกันทั้ง 3 สถาบันว่า ใบนี้รุ่นนี้สีนี้เป็นกระเป๋าแท้แน่นอน ด้านคุณเจี๊ยบผู้เชี่ยวชาญทางด้านกระเป๋า ให้สัมภาษณ์ว่ากระเป๋าน้องชมพู่ที่มีการขีดเขียนคำว่าปลอมลงในกระเป๋านั้น มูลค่ากระเป๋าจากราคาครึ่งล้านอาจจะขายได้เพียง 200,000 บาท ส่วนน้องชมพู่ได้รับกระเป๋าคืนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว หลังจากจบรายการโหนกระแส ทนายเกิดผลพร้อมน้องชมพู่เดินทางไปที่สน.บางขุนเทียน เอาเอกสารทั้งหมดไปแจ้งความกับคุณณภาพัฒน์หรือทีน่าหรือคุณมงคลศักดิ์แล้ว สรุปฟ้องข้อหาในคดีแพ่งเรียกค่าเสียหายฐานหมิ่นประมาทและฟ้องเรียกเงิน 2 ล้าน ในคดีอาญา ฟ้องข้อหายักยอกทรัพย์ทำให้เสียทรัพย์หมิ่นประมาทโดยการโฆษณา และพรบคอมพิวเตอร์ การนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ มีต่อ EP 3 ค่ะ